แสงแห่งธรรม สอดส่องปุถุชนธรรมดาในหลักห้าประการในการดำเนินชีวิตเป็นคติสอนใจ ไม่ให้ลุ่มหลงมัวเมาในกิเลสจนนำความวิบัติมาสู่ตนเอง โอวาทห้าประการณลานธรรมในยามเย็นสงบใต้ร่มโพธิ์ แสงแห่งธรรมสอดส่องแก่ศิษย์ผู้แสวงหาความสงบ โดยคัดแก่นธรรมจากโอวาทปาติโมกข์แห่งใจ มาเป็นธรรมบัญญัติห้าประการ หนึ่ง โอวาทแห่งเมตตาจงมีมือที่ว่างเปล่า จากอาวุธมอบความเมตตาแก่ทุกชีวิต เพราะสรรพสิ่งล้วนรักการมีอยู่ อย่าเบียดเบียนใครเลย หลักการ ไม่ฆ่าสัตว์เพื่อตอบสนองความสนุกส่วนตน สอง โอวาทแห่งความสุทธิ จงมีหัวใจที่อิ่มเต็ม หยุดการอยากได้ของผู้อื่น ทรัพย์ที่ได้มา โดยชอบธรรมย่อมมีคุณค่ากว่าทองคำ หลักการ ไม่ลักทรัพย์ของผู้อื่นเพื่อตอบสนองความพึงพอใจแห่งตัวเอง สาม โอวาทแห่งความภักดี จงรักษารักเดียวไว้ในกรอบแห่งสัจจะ อย่าสร้างความร้าวฉานด้วยการล่วงเกินคู่ชีวิตของใคร หลักการ ไม่ประพฤติผิดในกาม ผิดผัวผิดเมียผู้อื่นเพื่อตอบสนองความชอบ ในกามอารมณ์ของตัวเอง สี่ โอวาทแห่งสัจจะ จงใช้ลิ้นเพื่อสร้างสะพานแห่งความไว้ใจ ความจริงเท่านั้นที่จะนำพาให้คำพูดของเจ้ามีพลัง หลักการ ไม่พูดเท็จ หลอกลวงใส่ร้ายผู้อื่น เพียงเพื่อตอบสนองสุนทรีย์แห่งตัวเอง ห้า โอวาทแห่งสติ จงรักษาประกายแห่งสติให้สว่างไสว อย่าให้สุราเมรัยมาพรากปัญญาและก่อความประมาทในชีวิต หลักการ ไม่ดื่มสุราของมึนเมา จนขาดสติสัมปชัญญะ ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีในการกระทำของตนเอง เมื่อจบโอวาททั้งห้า ศิษย์ทุกคนต่างก้มกราบด้วยความเข้าใจ การรักษาศีลห้านั้นคือการสร้างรั้วแก้วคุ้มครองใจตนเอง ให้พ้นจากทุกข์และความเดือดร้อนทั้งปวง
การสนับสนุนของคุณช่วยสร้างสรรค์ ผลงานให้กับเราได้